เอาละครับสำหรับวันนี้เราเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันในคอมนะฮะจังหวะนี้ เรามาเอาชีวิตรอดกันในวันแรก ซึ่งยังไม่มีเฮี้ยอะไรเลย <laughs> ตัดไม้ครับ ตัดไม้ เพลงโคตรสดใสเลยครับ โอ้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 ผมว่าผมน่าจะปรับสูงไปนะแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บมาโอ้โหไอ้เหี้ยสูงไปจริงๆด้วยระยะการมองประมาณสิบสี่ก็พอแล้วเนาะเออ ประมาณนี้แหละ โอเคมาก โอเค ลื่นปึ๊ดเลยอุ้ยตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ ทำไมรู้ทำไมผมรู้สึกว่าเพลงมันแบบว่าโอ้โหเพลงโคตรแบบ โคตรสดใสอะชีวิตสดใสมากเลยโอ้โหตัดไม้โอ้โห <laughs> ตัดไม้ไป ตัดไม้ ถ้าอยากให้ผมอัด จี ที เอ ก็ว่ามานะบอกให้ผมมีโหลดไว้อยู่ตอนนี้ แต่ว่าผมจะเก็บเนื้อเรื่องให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเริ่มใหม่ มันจะได้รู้ มันจะได้รู้เรื่องราวไง เพราะว่าผมโง่ภาษาอังกฤษ ใช่ ผมยอมรับตรงนี้เลย โง่ภาษาอังกฤษ ใช่ เดี๋ยว ลืมลืมลืมโทษทีโทษที มันหล่นฮะ มันหล่นโอ้ย โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ <coughs> ขออภัยนะ ย้ายฝั่งนู้นกัน แอคไป เออ ผมลืมบอกไปว่า เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด จุดหนึ่ง นะฮะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย เป็นของ beta นะอันนี้ ซึ่งบางคนอาจจะมีเล่นแล้วนะ <laughs> ไม่แน่ใจ ซึ่งเดี๋ยวผมหาทิว ผมหาทิวทัศน์ที่สร้างบ้านก่อนนะครับ ผมต้องการเกาะ เกาะที่มันอยู่กลางทะเลเลยอุ้ย อือหือกูก็ลืมดูปะโถเอ้ย เกาะนี่เหรอ ไม่ เอออุ้ย ไม่ได้แล้ววะ มันไม่ได้แล้ววะโอ้ย โอ้ย เมาส์เร็ว <laughs> เมาส์แม่งเร็วอ่ะ โอ้โห มา มา เอาลืมไป ขุดไม่ได้ โทษที ข้างโง่ <laughs> ขุดหินก่อนนะครับ ขุดหินก่อน โอ้โห อาหารก็ไม่มีว่ะ ชิบหายแล้ว ไหนจะอาอาหารนู่นอาหารนี่ โอ้โห นี่ผมยังไม่ได้ปิดโหมดแบบว่าซอมบี้นะ โอเค ทำที่ขุดหินก่อน โอเค ประมาณนี้เนาะ โอ้โหโหโห อย่าทำแบบนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเซียนเกม Minecraft เขาจะด่าเอาแบบ ใช้อะไรนะ ใช้ขวานขุด <laughs> ใช้ขวานขุดไม้ what the fuck เขาด่า what the fuck เลยนะ what the f อ่ะอืมโทษที <laughs> ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะฮะ เรา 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 เราเน้นความเร็ว โอเค ไก่นอน นอนไก่ นอน อุ้ยเฮียไม่โดน เฮ้ย มึง มึงวิ่งไปไหน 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 นอนไก่ นอนไก่ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ นอนไก่ นอน ไอ้เฮีย นอนไก่ มึงอยู่นิ่งๆดิ โอ้โอ้ย โอ้ย นอนไก่ จงเป็นอาหารของข้าซะดีๆ ตอนนี้ประมาณ ประมาณบ่ายโมงนะ <laughs> ตรงกับวันนี้เลยโอ้โห อุ้ย มาดิ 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 โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้ว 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 กูไม่น่าห้าวเลยอ่ะ มาดิ มาดิ มานี่สิ เอาตายเฉย ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมต้องหาหินอะ ผมต้องขุดหินก่อนนะครับ เอามาทำเตาเผา แล้วก็ จะได้มี เอ่อ จะได้มีเตาเผา ทุย กูพูดแรงกูวะเนี่ย <laughs> พูดถูก พูดถูกไหมเนี่ย เดี๋ยว มึงนอนยังเนี่ยทัน เดี๋ยว โทษทีนะครับ เมื่อคืนผมลืมนอน <laughs> เดี๋ยว โอเค พอดีว่างานเยอะไปหน่อยนะ โอเค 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 แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ โอ้โห เครื่องแม่งกระตุกมากเลย เดี๋ยว ทำอาหารก่อนครับ เดี๋ยวผมไปตัดไม้รอ เออ กูก็โง่เนาะ ขอโทษ เอา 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 โอ้ย <laughs> กูติดอ่างไปไหนเนี่ย เอาหินมาอีกก้อนหนึ่ง โอเค ไปตัด ไปหาตัดไม้ก่อนนะครับ อืม เราต้องมีไม้เยอะๆ ไว้ก่อน โอเค ได้อาหารมา อะไรของกูเนี่ย เดี๋ยว แดกก่อน โอเค ต่อไปทำขวาน อ้าว เฮียอะไรกูเนี่ย เออ หลอนหมดแล้ว โอ้ย ทีหลังต้องนอนเร็วๆแล้ว <laughs> เออ นั่นไง ข้าพเจ้าว่าแล้ว หวังว่ามันจะมีซอมบี้นะ มันจะไม่มีซอมบี้นะ ไม่เอานะ กูไม่เล่นกับมึงนะ เอา เอาตรง กูไม่เล่นกับมึง ดูสิ ยังไม่ทันเริ่มเลย แม่ง โอ้โห เฮ้ย มันก็จะมืดแล้ว ถ้างั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมหา หาเตียงหาอะไรได้ครบแล้วนะครับ ตัดไป มา นี่เลยเจ้าแกะ แกะน้อย แกะน้อย เจ้า เจ้าไก่น้อย เจ้าไก่น้อย ไก่ ไก่น้อย ไก่น้อย นี่ โอเค กู กูจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยว เฮ้ย แกะขาว เฮ้ย แกะขาว <coughs> มานี่ เฮ้ย ไก่น้อย ไก่น้อย เออ ไก่น้อย นอนไก่ เป็นไรกูเนี่ย เดี๋ยว โอเค เราเตรียมของมาหมดแล้วนะ หมดตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเราทำการคราฟไม้ก่อนนะฮะ ส่วนที่เหลือนี่เราเอาจะเอาไว้เผานะฮะ เป็นฐาน เอ่อ แล้วก็คราฟเตียง เบส นั่นก็คือเตียงนะฮะ เบส อ่านถูกไหม <laughs> เดี๋ยวกันนะ ต่อไปทำอาหารเนาะ เออ แต่ก่อนทำอาหาร ทำถ่านก่อน มันจะได้ใช้นานขึ้น ต่อจากนี้เราก็ไปล่าสัตว์ต่อแล้วกัน เออ <laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้ว นอนไก่ นอนไก่ เออ ไม่ต้องสงสารแม่นะ กูหิวจริงๆ โอ้โห เลือดกูแม่ง ไม่เหลือเหี้ยอะไรละ มา นอนม้า ยังไม่ฆ่าดีกว่า เก็บไว้ก่อนแถวนี้ นอนหมู เอ้ย โอ้โห อยู่ พวกมึงนี่อยู่เป็นไต้เลย เดี๋ยว ว่าวเหรอ ว่าว เออ โอ๊ย หมูอึดว่ะ หมูอึดว่ะ เดี๋ยว หมู หมูอึดเหรอ อึดเหรอ อึดเหรอ นอน นอนไก่น้อย ไป กลับบ้านดีกว่า ทำบาปแล้ว ทำบาปเยอะแล้ว โอ้โห เอาชีวิตรอดคืน คืนแรกผม ผมจะตาย อุ๊ย เสียงสเกล เสียง skeleton ใช่ ทำไมผมต้องติดอ่างด้วยครับ <laughs> ท่านผู้ชมคนไหน รู้วิธีการแก้ไขการติดอ่าง ก็ช่วยบอกกันทีนะฮะ โอเค เฮ้ย กูหลอนมาละ เออ กูหลอนนะนั่น โอเค ต่อไปใช้เนื้อนี่ เออ ผมขออนุญาตปิดโหมดได้ไหมเนี่ย โหมดซอมบี้เนี่ย เพราะว่าถ้าผมปิดโหมดซอมบี้ ทุกอย่างมันจะง่ายเว้ย เอาตรง เดี๋ยวขอดูโหมดก่อน มันเป็นยังไงนะ โหมดปกติใช่ไหม ไม่ร้าย ไม่ร้ายแรงว่า แต่ว่าพูด อันนี้พูดถึงนะ คือถ้ากระทั่งแม้อยู่ในโหมดปกติอะ ผมก็ตายเว้ย <laughs> ผมไม่เคยเซียนเรื่องการต่อ เรื่องการต่อสู้กับ monster เลยอะ เออ เอาเนื้อมาแดก แล้วก็แดกเข้าไป โอเค เต็มเลือดให้ได้อยู่ โอเค โอ้โห ตะวันจะตกดินอยู่แล้ว โอ้โห ถ่านกูยังหาไม่ได้เลย โอ้ย ชิบหายแล้วไง ถ่านไม่มี งั้นกู งั้นเราต้องรีบนอนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีถ่านเลย ซึ่งกู ซึ่งกูก็ไม่กล้าลงเหมืองด้วย เออ <laughs> เพราะฉะนั้น ขอนอนก่อนครับ เอาเหี้ย เฮ้ย ทำไมกดนอนไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห ปกติแม่งนอน แม่งนอนได้แล้วนะ เอาตรง นอนสิ ไอชิบหายเว้ย งั้นเอานี่ไปถ่าย นอนสิ ไอ้เหี้ย มึงไม่ให้กูนอนเลยสัส เฮ้ย ตะวันมึงตกดินแล้วนั่นน่ะ นอนสิ โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงใช้ตะกะแบบไหนวะเนี่ย เดี๋ยว นอนสิ เฮ้ย นอนสิ เออ นอน <laughs> สวย โอ้โห ชื่อเกมทันเกมต้า ตามฉายาของผมนะฮะ กินเนื้อแป๊บ ขอปรับเป็นโหมดปกติ แบบสงบดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> ใครจะว่าผมกากก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้จริงๆอ่ะ แบบว่าเป็นคนตกใจง่ายอะ เวลาเจออะไรนะ creeper มาเดินอยู่ข้างหลังนี่กรี๊ดแตกกันบอกเลย <laughs> ดีนะ ผมไม่ได้อัดคลิปไปตอนนั้น ไม่งั้นทุกคนเห็นแต่ของผมละ โอ้โห แตวแตกอ่ะ กรี๊ดแตกเลยคนนั้น โอ้โห เสียฟอร์มมาก <laughs> ได้เวลาขุดหินละ มืดมากบอกเลย มืดแบบมืดโคตรๆเลย แล้วผมเป็นคนกลัวความมืดไง เออ กลัวหมดอ่ะ ที่มันเป็นความมืดอ่ะ แม้กระทั่งอยู่ในเกมอ่ะ <laughs> ก็เถอะ เออ ยกเว้น ยกเว้น จี ที เอ นะ เพราะว่า จี ที เอ มัน เวลากลางคืนมันมองเห็นไง เออ แต่ว่าในเกม Minecraft คือมึงมืดจริงๆอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่เห็นอะไรเลย เออ อย่างนั้นเลย อ่าฮะ ต่อไปเอาเนื้อไก่มาใส่นะฮะ ซึ่งเราก็คงจะได้ประมาณนี้แหละนะ <laughs> มาได้แค่นี้เลยนะ เอาละนะ เดี๋ยวเราไปหา ไปหาถ่านก่อนเนาะ ไปหาถ่านก่อน ไปหาถ่านก่อน กูจะพูดย้ำทำไมเนี่ย <laughs> อืม มีถ่านไหมแถวนี้ โอ้ย กูละกูว่ากลัว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำได้ว่าผมเจอเหมืองอยู่เหมืองหนึ่ง อยู่แถวฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวผมต้องเดินไปละ <laughs> แถวนี้ นี่ไงเจอละ เจอละ นี่ใช่ไหม นี่ไงเจอถ่านแล้ว ถ่านลึกลับ มานี่ โอ้ เชื่อไหม ถ้าผมเล่นตอนกลางคืนแล้วผมลง ลงเหมือนไปเจอเหมืองรถไฟอ่ะ ผมบอกเลยผมหลอนอ่ะ เพราะว่ามันจะมีเสียงแบบว่าให้ชวนหลอนอ่ะ เสียงคล้ายๆกับฮีโร่บายอ่ะ เออ แต่ว่าเสียงมันจะเบากว่า ใช่ เสียงเบากว่า ผมเคยแล้วไง เออ หรือไม่ก็เป็นเพราะที่ผมปิดเสียงเกมนี่แหละ <laughs> โอเค โอเค ทำไม ทำไมมือขวามันกระตุกกระตุกวะเนี่ย เป็นอะไรนะ ชับเบ้าบ่อยเหรอ <laughs> พูดที่อะไร โคตรส่อติดเหลืองตลอดเลย โอ้ย โอ้โห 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 ฝั่ง เอาเฮ้ย ซอมบี้ It is a zombie โดน มาปิ้นห้อง เกิดอะไรขึ้นครับ ไอสัตว์เอ้ย กูเสียวไอ้เหี้ย โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์เอ้ย โอ้กูขนลุกเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห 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 ไอ้เหี้ย ขนลุกเลย เดี๋ยว ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ จู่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 ประตูเปิดเองไอ้เหี้ย <laughs> แล้วแม่งปิดให้กูด้วย เออ กูบอกปิดหน่อยไอ้เหี้ย ปิดเองไอ้เหี้ย หลอนแล้วเนี่ย นี่ตอนบ่ายสองนะเนี่ย มึงยังหลอกกูได้ คิดเอา มึงต้อง มึงต้องเป็นผีแบบไหนเนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ย กูหลอนนะเนี่ย ของมึงอะ ไอ้เหี้ย กูหลอนนะเนี่ย ไอ้เหี้ย จู่ๆแม่งเปิด เย็ดเข้ เดี๋ยว โอ้ย แป๊บนึง ทำสมาธิก่อน ไม่ไหว ผมอยากจะถ่ายให้ดูมากเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห แบบ ลม แต่มันก็มองได้สอง ได้สองแง่สองงามนะว่า ลมมันอาจ ลมมันอาจจะเปิดเองก็ได้ เพราะว่าไอ้น้อง ไอ้น้องผมอ่ะ มันอาจจะปิดประตูไม่สนิท ใช่ แล้วพอลมมันสวนมา มันก็ดันประตูให้แม่งปิดเอง แต่เมื่อกี้นี่กูเสียวมากไอ้เหี้ย <laughs> ลม คือลมมึงเบามากเลยนะ เมื่อกี้เนี่ย คือแบบ อื้อหือ เฮ้ย มึงอย่าหลอกกูอีกนะเว้ย ขอร้องละ <laughs> กูใจ คือตอนนี้ใจกูมาอยู่กับเนื้อ <laughs> กับเนื้อกับตัวแล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ย มึง มึงกลางวันแสกๆเลยนะ ไอ้เหี้ย มึงกลางวันแสกๆเลยนะ มึงเอากูอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ย มึงเอากูเลยเหรอ เกิน กูขอร้องละ อย่าเลยไอ้เหี้ย จริงกูเป็นคนกลัวๆอยู่ <laughs> ไม่เอานะ ขอละอย่าเลย เอาแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละนะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ให้กันด้วย แล้วก็คลิปนี้ขอสักสิบไลค์ <laughs> ไม่มีถึงอ่ะ ขอห้าไลค์ก็พอ เออ กูท้อเอาตรง เวลามีคนกดไลค์มาแบบน้อยๆ กูก็อ่ะ อย่างน้อยก็มีคนกดไลค์อ่ะนะ อืม ขอแค่มีคนกดไลค์กูก็สบายใจละ อืม เอาละนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้แหละ สวัสดีจ้า ไปละ